สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สุดซึ้ง อดีตพระสร้างบ้านให้คุณยายที่มารอใส่บาตรให้ทุกเช้า นายณัฐวุฒิอายุ 58 ปี เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ช่วงหนึ่งนั้นนะครับ เขาได้อุปสมบทและมาจำพรรษาอยู่ที่วัดสามัคคีสโมสรหนองจิก จังหวัดปราจีนบุรี ทุกเช้าที่พระณัฐวุฒิออกบิณฑบาตจะมีคุณยายคนหนึ่งรอใส่บาตร พระสังเกตเห็นว่าบ้านของคุณยายเป็นบ้านไม้เก่าทรุดโทรมแทบจะคุ้มแดดคุ้มฝนไม่ได้ มีลักษณะเอียงเหมือนกำลังจะพัง ห้องน้ำก็ตั้งอยู่แยกออกไปจากตัวบ้าน ทำให้พระคิดในใจว่าแม้คุณยายจะมีชีวิตที่ไม่ได้สมบูรณ์พร้อม แต่คุณยายยังเลือกที่จะทำกับข้าวเท่าที่มีมาใส่บาตรพระ จึงทำให้พระซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก โดยคุณยายไม่รู้เลยว่าพระรูปนี้ท่านเป็นถึงกรรมการผู้จัดการบริษัทมาก่อน โดยพระท่านได้ถามคุณยายว่าที่ดินที่ปลูกบ้านนี้เป็นของใคร ยายตอบว่าบ้านหลังนี้ปลูกในที่ดินของญาติคนหนึ่ง ซึ่งอนุญาตให้ยายปลูกอาศัยอยู่ได้ พระได้ฟังก็ตั้งจิตว่าหากมีโอกาสก็จะสร้างบ้านหลังใหม่ให้คุณยาย และในเวลาต่อมานะครับ พระณัฐวุฒิได้ลาสึกออกมา ได้ทำการโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว เล่าเรื่องของคุณยาย พร้อมบอกถึงความตั้งใจของตนที่จะสร้างบ้านให้คุณยาย ปรากฏว่ามีคนร่วมสมทบทุนมากมาย จากนั้นนะครับ นายณัฐวุฒิพร้อมทีมงานทหารและอบต.ได้ช่วยการสร้างบ้านหลังใหม่ให้ โดยใช้เวลาสร้างบ้านเพียง 7 วัน รวมค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างและเครื่องใช้ต่างๆ 300,000 บาท และล่าสุดนะครับ นายณัฐวุฒิก็ได้ส่งมอบบ้านหลังใหม่ให้คุณยายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยภาพสุดซาบซึ้งคือการที่นายณัฐวุฒินั่งกับพื้นและไหว้คุณยายหน้าบ้านที่เขาสร้างให้ ทำให้ชาวโซเชียลต่างพากันชื่นชมและซาบซึ้งไปกับเรื่องราวการที่เพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือและไม่ทอดทิ้งกัน สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณภาพและเรื่องราวจากคุณณัฐวุฒิงูตูน ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ